รัฐบาลจะช่วยจะเยียวยายังไงเนี่ยพี่แขกนึกไม่ออกหรอก เอ่อถ้านึกออกไปเป็นนายกแล้วแหละ <laughs> แต่ว่า แต่พี่แขกมองว่าโครงสร้างเงินเดือนครูมันบิดเบี้ยวตั้งแต่แรก แล้วมันเกิดจากค่านิยมในสังคมไทยด้วยเพราะเราชอบคิดว่าครูคือเรือจ้าง
อืม อืม
ครูคือผู้เสียสละ ครูคืออาชีพที่เราจะต้องคลานเข่าเอาพานไปไหว้ครูทุกปีเพราะช่างมีบุญคุณต่อเราเหลือเกินคือไม่ได้บอกว่าครูไม่ได้มีบุญคุณนะคะแต่เผอิญว่ามิติทางวัฒนธรรมแบบนี้มันมาบดบังลักษณะอาชีพความเป็น professional ของครูที่ควรจะเป็นแล้วมันก็เลยกลายเป็นข้ออ้างที่ทำให้ เอ่อเหมือนหมอก็เหมือนกันน่ะคุณอันอย่างหมอที่ต้องใช้หนี้อ่ะใช้หนี้ทุนน่ะก็เงินเดือนก็ไม่สูงเพราะมองว่าหมอไม่ควรจะมาเรียกร้องเรื่องเงินหมอที่เห็นแก่เงินเป็นหมอที่เลว ครูที่เห็นแก่เงินก็จะเป็นครูที่เลวครูที่ไปสอนพิเศษครูที่นู่นนั่นนี่ค้าไปทำตลาดวิชาเป็นครูที่เลวเพราะครูมีหน้าที่ สร้างปัญญาสร้างคนสร้างคนดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เลยทำให้มันมีความ
อืม
พี่พักพี่พ่วนเนี่ยใช้ศัพท์โบราณ มีมีความ
อะไรนะขออีกทีได้ไหมอ่ะ
พี่พักพี่พ่วน คือมีความครึ่งครึ่งกลางกลางมีความ reluctant
มันมันมัน มันเป็นภาษาจริงๆเหรอพี่พักพี่พ้วนหรือเป็นหรือเป็นแสลงอ่ะ
ใช่ใช่ ไม่ไม่เป็นภาษาจริงๆภาษาโบราณ
อ๋อเหรอ
มีมีความ reluctant บางอย่าง
อ่าอ่า
ที่จะบอกว่าครูควรเงินเดือนสูงมาก
อืม
คือข้อที่หนึ่งพี่ใหญ่รู้สึกว่าพี่ใหญ่นึกถึงตอนตัวเองเป็นครูเงินเดือน หกพันสามร้อย บาทไงคุณนัน
อืมอืมอืม
เออเพราะว่าเงินเดือนมันไปตามเรทราชการน่ะแล้วเอาเข้าจริงอ่ะเงินเดือนมันไม่ได้สอดแล้วพี่แขกคิดว่ามันไม่ใช่แค่หนี้สินครูนะพี่แขกคิดว่าข้าราชการทุกคนในเมืองไทยหนี้สูงมาก
อืม อืม
เพราะว่ารายได้อ่ะมันไม่สอดรับกับค่าครองชีพที่แท้จริงในแล้วคุณอ่านลองดู เงินเดือนอาจารย์มหาวิทยาลัยปริญญาเอกอะ สองหมื่นหนึ่ง เองนะ
ครับ
หรือ สองหมื่นหกพัน นี่แหละซึ่งคุณอัน คุณอัน <coughs> ถ้าคุณอันรับทุนรัฐบาลน่ะก็ใช้เงินตั้งเกือบยี่สิบล้านนะกว่าจะส่งคนคนหนึ่งจบปริญญาเอก แล้วถ้าคุณใช้เงินพ่อแม่กว่าคุณจะจบปริญญาเอกพี่แขกว่าใช้เงินกัน
อืม
ยี่สิบสามสิบ ล้านต่อคน
อืม
แล้วเราลงทุนไป ยี่สิบสามสิบ ล้านน่ะเราออกมารับเงินเดือนสอง สองหมื่นกว่าบาทเลยคุณอันเห็นความไม่ไม่ปกติอันนี้ไหมคะแต่ว่ามันมีที่มาที่ไป
อืม
อย่างกรณีอาจารย์มหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยโดยรากของวัฒนธรรมไทยอ่ะคุณอันในสมัยก่อนน่ะคนที่จะสามารถส่งลูกหลานน่ะเรียนสูงๆและได้เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอ่ะมันไม่ใช่ลูกคนจน มันก็จะเป็นลูกเจ้าสัวลูกคนมีตังลูกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้นแหละ
อืม
คือถ้าคุณอ่านนะเป็นเจ้าสัวแล้วคุณอ่านมีลูกห้าคนน่ะลูกสี่คนจะทำธุรกิจแล้วเอาลูกหนึ่งคนน่ะไปเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย แล้ว
อืม
แล้วอาจารย์มหาวิทยาลัยที่มาจากตระกูลเจ้าสัวเนี่ยเขาไม่เคยเห็นเงินเขาไม่ได้ทำเพื่อเงินเดือนเขาทำเพื่อเป็นสถานสถานภาพอะไรบางอย่าง
อืม อืม
มีลูกหนึ่งคนเป็นอาจารย์จุฬาอย่างเงี้ยคุณอันมันมามันพ่วงมากับ connection มหาศาลมันพ่วงมากับสถานะทางสังคมมันผูกติดกับความเป็น elite กับพิธีกรรมการไปสถานทูตการ อะไรอีกไม่รู้ที่มันตีมูลค่าเป็นตัวเงินไม่ได้เพราะฉะนั้นครอบครัวชนชั้นนำสมัยก่อนน่ะ
อืม ครับ
ยินดีที่จะ จ่ายเงินเดือนให้ลูกตัวเองอ่ะ top up อีกเดือนละแสนซื้อรถยุโรปให้ขับ แล้วเราก็จะเห็นว่าอาจารย์จุฬาก็ขับออดี้เบนซ์ขับรถแพงๆอ่ะ ไปทำงานแต่งตัวแบรนด์เนมหัวจะหลดเท้า
อืม
แต่เงินเดือนสองหมื่นใช่แล้วเราไม่เคยตั้งคำถามกับอะไรพวกนี้เลยและมากไปกว่านั้นก็คือ
รับเงินเดือนสองหมื่น อืม
เมื่อคุณเป็นอาจารย์ไปสักพักอะค่ะคุณจะได้เป็นบอร์ดคุณจะได้เป็นที่ปรึกษา คุณจะได้รับตำแหน่งทางการเมืองคุณจะเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีคุณจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยคุณอัน แล้ววันสุด at the end of the day ของการเป็นอาจารย์หรือการรับราชการของคุณนะคุณจะมีรายได้มหาศาลรวมถึงได้ connection ที่ตีมูลค่าออกมาเป็นตัวเงินไม่ได้ มันจะเป็นลักษณะของทุนเส้นสายทุนสังคมทุนวัฒนธรรมที่เอาไปต่อยอดได้ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วมันก็เลยเป็นโอกาสที่ทำให้
อืม อืม
ราชการไทยอ่ะกดเงินเดือนข้าราชการให้ต่ำได้ อันนี้คือพอ
อืม
โซนอาจารย์มหาลัยเป็นนี้พอเป็นโซนข้าราชการก็ใช้วิธีว่าก็ยังคงกดเงินเดือนข้าราชการให้ต่ำเพื่อแต่ไปให้อำนาจแทน เพื่อจะไปเรียกค่าหัวคิวค่าใต้โต๊ะแล้วก็ทำให้ตำแหน่งตำแหน่ง การโยกย้ายตำรวจมีมูลค่าหกสิบล้านร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านใช่ไหมคุณนัน
อืมอืม
โดยที่ไปดูเงินเดือนแล้วมันเงินเดือนสองหมื่นสามหมื่นน่ะทำไมคุณต้องจ่ายเงินค่าโยกย้ายตำรวจกันเป็นหลักร้อยล้าน
อืม อืม
เนี่ยโครงสร้างที่บิดเบี้ยวของเงินเดือนน่ะและโดยที่ ราชการก็คือกูก็จ่ายเงินเดือนพวกมึงเท่านี้แต่คนที่น่าสงสารที่สุดคือครู
อืม
แล้วคนที่เป็นครูอ่ะไม่ใช่ลูกอีลีทแบบอาจารย์มหาวิทยาลัย
อืม
แล้วก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งราชการที่จะเรียกเก็บค่าใต้โต๊ะ หรือซื้อขายตำแหน่งกันในระดับร้อยล้านแบบตำรวจ
อืม อืมหรือกลายไปเป็นที่ปรึกษาของบริษัทขนาดใหญ่หรือไปนั่ง
ก็ไม่ได้เป็นเพราะฉะนั้นน่ะ
บอร์ด เพราะครูเพราะเป็นเพราะเพราะมันเป็นครูอืม
ครูจึงเป็นอาชีพ ใช่ครูจึงเป็นอาชีพที่อยู่กับฐานเงินเดือนที่บิดเบี้ยว
อืม
กับ เอ่อเขาเรียกว่ากับอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรวะคุณอั๋นกับ กับสถานการณ์ของค่าใช้จ่ายที่เป็นจริง
อ่าอ่าอ่ากับค่าครองชีพอืมอ่าอ่า
ไม่สอดคล้องเออคำว่านี่อยู่คิดคำว่าค่าครองชีพไม่ออก ครูก็เลยกลายเป็นกลุ่มคนที่อยู่กับฐานเงินเดือนที่บิดเบี้ยวและไม่สอดคล้องกับค่าครองชีพ
<laughs>
ท้ายที่สุดน่ะ มันก็ต้องเมื่อไม่สอดคล้อง ราชการก็จะบอกว่าแต่เราก็ต้องช่วย เพราะเงินเดือนเขาน้อย แล้ววิธีช่วยคือให้กู้เงินอย่างไม่มีที่สิ้นสุดโดยไม่มีอะไรต้องค้ำประกัน ไม่ต้องมีหลักทรัพย์
อืมซึ่งก็คือ ไปเพิ่มสภาพคล่องแต่หนี้เขาโตขึ้นเรื่อย
ใช่ แล้วมันก็เลยทำให้คนเป็นครูอ่ะตกอยู่ในวังวนหนี้สินที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นน่ะถ้าจะแก้ไขปัญหานี้พี่แขกคิดว่าเราต้องแก้ไขโครงสร้างเงินเดือนข้าราชการหมดเลย
ๆอืม
แล้วต้องให้เขามีเงินเดือนที่มันสะท้อนกับภาวะค่าครองชีพที่เป็นจริง แล้วเวลามองว่าค่าครองชีพที่เป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนหนึ่งคนน่ะ ได้เงินเดือนเท่าไหร่ มันจะต้องมีการคำนวณว่าคนหนึ่งคนน่ะเลี้ยงคนกี่คนในครอบครัว นี่คือฐานของการคำนวณเงินเดือน ทีนี้ถามว่าเอาแล้วรัฐจะเอางบประมาณมาจากไหนนักหนา คือคือเราต้องคิดว่าคนหนึ่งคนเลี้ยงคนสามคนนะคุณอัน
อืม
ดังนั้นเงินเดือนที่คนหนึ่งคนควรจะได้มันต้องพอ
หมาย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 ความว่าต้องคิด
พอที่จะเลี้ยงคนสามคนเป็นอย่างน้อย
ต้องคิดเผื่อเป็นมาตรฐานไว้ถูกไหม
ถูกคิดเป็นมาตรฐานไว้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นน่ะ แล้วรัฐก็บอกว่าเอาแล้วฉันเอาเงินที่ไหนนักหนามาจ่ายเงินเดือนครูหรือข้าราชการ
อืม
สิ่งแรกที่เราต้องคิดคือปฏิรูปราชการและทำให้จำนวนข้าราชการลดลงค่ะ ลดจำนวนคนเพิ่มเงินเดือน
อืมอืมอืม
ครูก็เหมือนกัน มันจะต้องมีการปรับโครงสร้างครูให้เป็นกึ่ง องค์กร องค์กรที่มันเป็นกึ่ง ยังไงดีอ่ะคุณอั๋นที่มันจบด้วยตัวเองอ่ะที่มันไม่ต้องมาจบที่กระทรวงศึกษา เช่น เป็นโรงเรียนหรือเป็นครูในสังกัดเทศบาล แล้วเทศบาลบริหารโรงเรียนแล้วบริหารเงินนั้น แล้วบริหารมันประหนึ่งบริ
อืม
บริษัทเอกชน ครูผลงานดีก็เงินเดือนสูง
อืมอืม
มีโบนัส ครูที่ทำงานไม่ดีก็มี
อืมอืม
เค พี ไอ แต่ไม่ใช่ เค พี ไอ แบบทำหนังสือทำเอกสาร หนึ่งพัน หน้าทำแล้วก็ต้องแล้วก็
อืมอืมอืม
end up ด้วยการที่ครูอ่ะต้องเลื่อนวิทยาฐานะด้วยการไปจ้าง จ้างบริษัททำนิทรรศการเพื่อ
คนทำ research ทำวิจัยอ่ะ
เออเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะอีก เพราะฉะนั้นพี่ใหญ่ก็มองว่ายังไงก็ตามอ่ะการศึกษามันจะต้องไปไปเป็นของท้องถิ่น แล้วประเมินกันในกลุ่มเล็กๆแล้วให้โรงเรียนอ่ะแข่งกัน
อืม อืม
แข่งกันเก่งแข่งกันเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ
อืม
แล้วก็คัดเลือกครูครูควรจะเป็นคัดเลือกคนที่เก่ง แล้วก็ควรจะมองครูเป็นนักการศึกษา
อืม
ไม่ใช่มองครูเป็นครู ครูซึ่งมันมีมีกลิ่นอายของอารยธรรมเก่าอ่ะ
อืมอืม อืมอืม
นึกออกว่ามันจะเป็นครูแบบแม่ครูพ่อครูอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไง
อ่า
เออมันต้อง professional ของนักการศึกษา
อืม อืม
มันต้องรื้ออะรื้อแบบมหาศาลอะ
เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เรื้อรังเนาะจริงๆมันเป็นปัญหาที่เรื้อรัง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook อินสตาแกรม ยูทูบ ทวิตเตอร์ และ ติ๊กต๊อก ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ